เอาละครับ อยู่กับผม
Number 28, Azpilicueta.
ฟอฟุกนะครับ วันนี้ก็จะมา
Number 15, Kurt
จำลองการแข่งขันครับ FIFA 20 นะครับ
Zouma. Number 2, Antonio Rudiger.
ขออภัย ก็เป็นเชลซีครับ
Number 3,
เปิดบ้านเจอกับ
Marcos Alonso.
บาเยิร์นมิวนิกนะครับ
Number 5,
ทีมจากกรุงลอนดอนครับเจอจากทีม
Jorginho. Number 7,
แห่งมิวนิกนะครับ
N'Golo Kante.
key man สำคัญครับ
Number 17, Mateo Kovacic.
วันนี้เป็น ฝ่ายของบาเยิร์นนะครับเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับ
Number 10, Willian. And number 18, Olivier Giroud.
ทั้งสองทีมครับ มีตัวหลักครบเลยนะครับ มีกับแฟรงค์ลัมพาร์ดครับ วันนี้ก็นักเตะก็จับไม้จับมือนะครับ บาเยิร์นมิวนิกครับ ก็เป็นการจำลอง แมตช์การแข่งขันของ FIFA20 นะครับ line up ของเชลซีครับ 4-3-3 ครับ ประตูมีเกปา อาลีสบาก้าครับ มาร์โก อลอนโซครับ อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ครับ เคิร์ตซูมาครับ แล้วก็ เซซ่า อัสปิลิกต้าครับ มาร์โก อลอนโซ เมสัน เมาท์ ชิลูวิลเลียนนะครับ นอยเออร์ครับ ผู้รักษาประตูครับ
Thank you, Stamford Bridge.
มีเดวิส อาราบา
Enjoy the game.
โบเต็ง แล้วก็บันวาดครับ เดียโก้ครับ กัสซินิก้าครับ แล้วก็คิมิก 3-3 ครับ เกนบี แล้วก็ มุลเลอร์ หน้าเป้าเป็นเลวันดอฟสกี้นะครับ เกมเริ่มแล้วครับ บอลอยู่ที่เชลซีเป็นฝ่ายบุกไปนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ เชลซีชุดสีน้ำเงิน เอ็นโกโลกองเต้ กองเต้วางไปที่วิลเลียน โดนเดวิส หมวกสกัดครับ เกนาบี้ เดวิสเข้ากลางมาที่คิมมิช คิมมิชไปที่มุลเลอร์ครับ มุลเลอร์ย้อนกลับมาที่ เดวิสไปมุลเลอร์ครับ เลวันดอฟสกี้ มุลเลอร์เอาละครับ ออกข้างไปที่เกนาบี้เปิดตักเข้าไปตอนนี้ได้ลองโขกโอ้โหชนคานนะครับ กัสซานิก้าครับ โอ้โห จังหวะนี้ ได้ลองส่องลอง โขกเต็มๆแล้วนะครับ เกปาเปิดยาวขึ้นมาครับ ชิลู พักบอลวันนี้เดวิส ไปที่กัสซินิก้า มุลเลอร์ครับ เชลซีก็พยายาม เพสซิ่งครับคิมิช ทางขวาครับปานวัสเอาละครับมุลเลอร์ข้างในมีเลวานดอฟสกี้ มุลเลอร์ ตักเข้ามาจังหวะนี้เลวานดอฟสกี้ครับ ไม่ถึงครับเคิร์ซูมาเคลียร์ออกมา
How long they press for in this game.
โควาชิ โควาซิชไปที่เคิร์ซู
It's a really physical way of playing.
มาครับ
That tactic suits them, but can they do it for all of the game?
เซซาซิ บลิเกต้า เลียดบอลออกมาที่วิลเลียน บอลอยู่ที่กองเต้ครับเชลซีขึ้นเกมครับ ย้อนกลับไปที่ซูมาครับซูมาไปที่จอร์จินโญ่ วิลเลียน โอ้โหจะไปจ่ายอย่างนั้นครับเซซาซิบลิเกต้า คิมิช อาราบา คิมิช เทียโก้ครับ เทียโก้อยู่ทางฝั่งขวานะครับปานวัช กาซินิก้าครับ เชลซีโดนเจาะเข้ากลางเลยครับจังหวะนี้ มุลเลอร์ เขี่ยออกส้นไป มุลเลอร์ได้บอลบานวัสล้ำหน้าไปอีกทีนึงครับ สำหรับบาเยิร์นมิวนิคครับบุกชุดนี้ยังไม่ได้ลุ้นอีกทีนึงครับ
Give those tight offside decisions and get them right.
โอ้โหล้ำออกไปนิดเดียวนะฮะ มันอยู่ที่ แดนกลางนะครับ บาเยิร์นมิวนิคครองบอลนะครับจิอาโก้ โดนกองเต้แซะเอาละฮะ วิลเลียนยกตักข้ามไปที่มาคอลอโซ วิลเลียนชิลู เป็นชิงกับชิลูครับชิลูมีเพื่อนมีโควาซิชขอบอลข้างหน้าไม่ให้ครับวิลเลียนจ่ายมาทางขวา เซซ่าซิบลิเกตา กองเต้ ไปที่วิลเลียนโอ้โหวิลเลียนก็ยังล้ำหน้าอยู่ดีนะ
Brilliant, brilliant officiating that is. Look at that, spot on.
คือพยายามจะจ่ายแล้วนะแต่บอลมันล้ำหน้าไปนะครับ จอร์จินโญ่มาที่มาเตโอโควาซิช โควาซิชได้พาบอลขึ้นมาบ้างครับเชลซี ทางซ้ายมีวิลเลียนอ้าวจอร์จินโญ่ลองโอ้โหจังหวะนี้ติดบล็อกครับ
Just couldn't keep the ball.
มาร์กอลอนโซแซะบอลออกไปครับมูลเลอร์ทุ่มครับบาเยิร์นมิวนิก ผ่าน27 นาทีแล้วนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วยังทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับ เอาแล้วบอลมันชีลูยกมาจังหวะนี้เอาแล้วครับมีวิลเลียน กองเต้วิลเลียนเติมขึ้นมาทางซ้ายทางขวาขออภัยครับ วิลเลียนยึกยักจังหวะนี้เดวิสเสียบไปเกนาบี แล้วบอล เอาละครับเทียโก้ เล่น 1-2 กันริมเส้นจังหวะนี้โดนเชลซีดักไว้ได้ครับเอาแล้วครับวิลเลียน สวนกลับไปเลยชิ่ง 1-2 หลุดมาจังหวะนี้วิลเลียนตบกลับเข้ามาที่ ลอนโซ วิลเลียน ถึงริมเส้นเปิดจังหวะนี้ไม่ได้ครับโอ้โหคิมมิช ก็ดักไว้ได้นะครับ
So tight this game. Who's going to break the deadlock? Be brave, be a hero, take chances.
เดวิช โอ้วิลเลียนขยันครับออกลูกขยันครับวิ่งไล่บอลจังหวะนี้ กลับมาคืนได้นะครับกองเต้ จอร์จินโญ่กองเต้ ครับ มีเซซาร์ซิลิเวต้า ยังเล่นกันอยู่ริมเส้นนะครับ 1-2 ไปเรื่อยๆครับพยายามหาช่อง ที่จะเปิดเอาแล้วจ่ายไปจังหวะนี้ย้อนหลังของเต้ครับคิมิชดักไว้ได้ครับ แทโก้ เดียโก้จ่ายไปที่กัสซินิก้าเอาแล้วครับมุลเลอร์วิ่งฉีกออกไปทางขวา ร้อยบอลวัดเติมจ่ายบอลวัส กัสซินิก้า จ่ายไปที่มุลเลอร์ครับเอาแล้วครับมีบอลวัส มาเปิดตักเข้ามาจังหวะนี้บอลมันไม่มีใครครับออกหลังไปเลยครับ เกบาจะเปิดขึ้นเกมมานะครับ ยุสุมา เซซาอาสเปลิเกตา จอร์จิโญ่ จอร์จินโญ่ครับเซซา อาสเปลิเกตา
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes
ทดเวลา2 นาทีนะครับ
of added time.
เกมยังไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรกันเลยนะครับ เชลซีก็ยังครองมันอยู่แดนหลังนะครับเพื่อหาช่องนะ หมดเวลาครึ่งแรกครับ เชลซี 0-0 บาเยิร์นมิวนิคครับ ก็เป็นเลวานดอฟสกี้นะ 0-0 นะครับ ก็เป็นฝ่ายนะทั้งสองทีมดูสูสีนะครับยังไม่ค่อยมีโอกาสจบ ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ คิมมิช อาราบา ทาโก้ครับ เจโก้ พาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ จ่ายไปที่คิมมิชตรงกลางคิมมิชวางข้ามฟากมาที่มุลเลอร์ ปันวัช ปาวา แกสนิกะ คิมมิชโบเต็งครับจังหวะนี้ บาเยิร์นมิวนิกก็พยายามจะหาบอล หาช่องเข้าไปทำประตูนะครับบอลอยู่ที่เดวิช เซิร์ชเคนาบี โอ้โหเรา
Well, he stopped them just when they looked menacing.
อาสปิลิเก ตาใช้บอลออกมาได้ ไปที่จอร์จิ นโญ่แล้วเชลซีได้สวนบ้างครับมีวิลเลียน
And breaking at pace with menace.
โอ้ยจอร์จินโญ่จะจ่ายให้วิลเลียนครับจังหวะ
Let's get your assessment, Lee, on Robert Lewandowski.
นี้โดนเดวิสดักไว้ได้ครับ
Has he given enough?
กอสนิกามุล
Well, no goals for him, no real chances either.
เลอร์
He needs to help his team a little bit more,
ชาโก้ โอ้โหเชลซีแพ็กกัน แน่นเลยครับ
just to get involved in the game. I think he would be the difference if he was playing better.
แล้วจังหวะ นี้โดน แล้วครับโดนเพรสซิ่งจอร์จินโญ่
Jorginho. Yeah.
วิลเลียนครับ มีวิลเลียนวิ่งแล้วเอาแล้วครับเซซ่าอาสบิลิกต้าจ่ายมา
Azpilicueta. Chelsea happy to pass the ball around and get it forward.
อยู่ที่อาสบิลิกต้า ล็อกหนึ่งที มี
Conte now.
กองเต้
This attack looks highly promising.
ยังไม่จ่ายครับยังอยู่ริมเส้น
This is Azpilicueta.
โอ้โหแล้วก็ยังไม่เปิดเลยนะเชลซีครับ
Conte.
เอาครับกองเต้ ได้บอล
What can he do from here?
กองเต้บังมีชิลูขอบอลอยู่ด้านในครับเอาครับชิลู
Now Giroud,
ลองหมุนด้วยขวายิงจังหวะนี้ไม่ได้ครับ
and foiled by Boateng.
เอาละครับมุลเลอร์บาเยิร์นมิวนิกได้สวน
30 minutes left for play in this match.
กลับบ้างครับ อันวาส คิมิช
Kimmich with it.
จะจ่าย ให้เลวันดอฟสกี้เอาละครับได้ด้วย
This is Robert Lewandowski.
ย้อนกลับไปที่โบเต็ง
Boateng. Müller. Goretzka.
ยัง แล้วกองเต้ เข้าจังหวะนี้
A free kick decision going the way of Bayern.
ครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์เลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกได้ฟาวล์นะครับ
They decided that now is the time to go to the bench.
เชลซีเปลี่ยนตัวนะครับส่งไปโดลงมาแทนเมสันเมาส์นะ ที่วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ ผลงานที่ดีเลยนะครับ โอ้โหแล้ว
Over the byline,
คิมิดลอง
it's a goal kick.
ส่องเองเลยนะฮะ ก็หลุดกรอบออกไป มาดูแล้วทั้งสองทีมก็ สูสีนะครับชิรูหมง ดิวิช
Kimmich.
อยู่ที่คิมิช
Goretzka.
กอสนิก้า
Kimmich with it.
มีเดวิชอยู่ทางซ้ายไหลออกไปที่เด วิชกลับ
And the ball with Alphonso Davies.
มาที่คิมิช บอลอยู่ที่มุลเลอร์ครับบาเยิร์นมิวนิก ได้ครองบอลบ้างเอาแล้วครับ
Goretzka. Still passing it around with authority.
ปาวาส มีเลวันดอฟสกี้อยู่ข้างในมูล เลอร์ไม่
Thomas Müller might fancy this one.
ถึงครับดูลิเกอร์เคลียร์ไว้ ก่อน
Just wanted to get it out of there.
เอาละครับเปโดได้สวนมาบ้างครับทางซ้าย
Well, it's come down to the final 20 minutes here.
โอ้แล้วเปโดมาคนเดียวเลยครับกระชากมาจังหวะนี้ริมเส้น
Promising avenue of attack thanks to Pedro.
มีชิ ลูโควาซิช วิลเลียนเข้าไปรอในกรอบเขตโทษเปิดไปให้วิลเลียนไม่ถึงวิลเลียนครับเดวิสเคลียร์ไว้ได้แล้ว
Very effective clearance.
แซดเคนารี เคลียร์มาที่เดียโก้เอาละครับบาเยิร์นมิวนิกสวนบ้างครับมาเปิดแรกแล้วครับเกมนี้
Thiago. Lewandowski.
เลวันดอฟสกี้ กอสนิกา
Goretzka.
ซ้ายเคียนาบี้อยู่ทางซ้ายโอ้โหแล้วเชลซีลงไปรับคนเดียวนะ
At times they make passing look easy.
เคียนาบี้ เดวิสโอ้โหแล้วแทโก้ทำบอลลั่น
And Thiago lost custody of it.
ครับเอาละครับเชลซีสวนกองเต้จอร์จินโญ่ ไปที่ชิลูเอาละครับ
Well, the Chelsea crowd expected to win this game. The players did too.
เพาะ จอร์จินโญ่
Not long left now.
ไปไหลไปที่เปโดทางซ้ายมีชิลูข้างในโอ้โหชิ
What are they going to do?
ลูเบิ้ลกลับมาจังหวะนี้โดนปานวาเคลียร์
Not what he was intending. Bad pass.
มูลเลอร์ได้บอลเอาละครับเป็นทีมการบุกของบาเยิร์นมิวนิก โอ้แล้วเอ้าโอ้โหแล้วจังหวะนี้ออกมาทางซ้ายทางขวา มูลเลอร์โดนชิ รูดิเกอร์ แซะออกไปได้นะจังหวะนี้เอาละครับแล้วเปโดได้กระชากอีกแล้วมีคิมมิดวิ่งตามมา เปโด ล็อกหนึ่งทีหลบกลับมามาคอลโซมองเข้าซ้ายแล้วจังหวะนี้มีชิลูไม่ได้ครับไม่ถึง โดนเคลียร์มาได้จากบัวเต็งนะเอาละใหม่ครับเปโดโคซิช โอ้มาคอลโซเปิดมาที่ชิลูโอ้โหจังหวะนี้ ต้องชมเลยครับที่ปฏิกิริยาพี่แกยังไวอยู่นะ ยิงดีแล้วนะโหม่งได้ดีแล้วแต่ว่า
Well, he'd be disappointed about that end product, but he'd be happy they created a chance or two.
โทมัสมูลเลอร์ ยัง ขออภัย เป็นนอยเออร์ครับยังปฏิกิริยาไวอยู่ เปโดยองหู ยังไม่ได้นะ
I think even his defenders are shocked at that save.
นอยเออ ร์ครับ งานซุกเลยครับ ในช่วงท้ายเกมนะ โอ้โหยิงมุมเดิมเลยนะ โอ้โหแล้วเลวันดอฟสกี้ครับโดนเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับ ต้องดูเขาว่าส่งใครลงมาเอาส่ง ใครวะเนี่ย โอ้แล้วสูมาได้ขึ้นครับ
Acquitted himself well. Yeah, it was good ball in, wasn't it? But the keeper did everything right.
ผมแม่นนะ
Stamford Bridge, show your appreciation for today's man of the match,
วางไปที่ เอาครับเชลซีเก็บบอลได้ครับบอลอยู่ที่ลูดิเกอร์โควาซิช
number 28, Azpilicueta.
จะเปิดไปนะมาติดเทียโก้เอาแล้วครับโคเมน
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
เชี ยโก้โดนแซะจังหวะนี้จอร์ โยโควา ซิชมาที่กองเต้ครับเอาแล้วครับ เชลซีเปโด เอาแล้วครับมาอีกรอบนึงครับเชลซีจากเปโดเอาเปโดลงมา เปโด โอ้ยบอลจะออกเนี่ยเปิดเข้ามาจังหวะนี้มีชิลูไม่ได้ครับโอ้โหแล้ว หมดเวลา การแข่งขันครึ่งหลังแล้วนะครับจะเป็นการต่อเวลาพิเศษนะครับ ซึ่งเกมนี้ การเปลี่ยนตัวลงมานี่ เชมมี่ครับ ลงมาแทน ชิลูเลยนะครับ
Well, this 30 minutes now is going to separate the weak ones from
เช ลซีครับจากการที่เปลี่ยนตัวเปโดร โรดริเกซ ลงมาแล้ว รู้สึกว่าเกมทางด้านซ้ายของพวกเขานี่ ทำได้ดีเลยนะครับ เอาละครับโควาซิชไหลที่เปโด มาเตโอโควาซิช มาคอลอนโซวิ่งนำทางไว้ แล้วโควาซิชจ่ายแบบนี้ครับ ติดมุลเลอร์แล้วมันอยู่ที่คิมิชบาเยิร์นมิวนิกสวนกลับขึ้นมาบ้าง วางมาที่โคเมนเอาแล้วครับใช้ความไวมีเซซ่าสปิติกตา เดวิสโอ้โหไป มันไปโดนวิลเลียนครับ โอ้โหแล้วเชลซีได้ทุ่มนะ วิลเลียน กองเต้ แหลมที่วิลเลียนครับ บาเยิร์นมิวนิกเกมนี้ยังไม่ค่อยมีโอกาสจะเลยนะครับ มีเชลซีมีไปแล้ว2ครั้งครับ โอ้แทมมี่จับเบิลให้วิลเลียนไม่ได้ครับบอลเป็นฝ่ายลูกของบาเยิร์นมิวนิกครับ คูตินโญ่วางบอล มาทางซ้ายครับ โอ้แล้วโคเมน เก็บบอลได้โอ้โหเซซ่าอาสปิลิกตาใช้ความเก่าครับ ซูมาไหลมาจังหวะนี้คิมมิดเอาแล้วครับหน้ากรอบเขตโทษ โอ้โหแล้วโคเมนแข็งกองเต้พี่เกก็ยังแข็งกว่านะ แทมมี่เอารับมีเปโดไหลไปที่เปโดทางซ้าย ย้อนกลับมาที่มาร์โกอลอนโซเปโด เอาละครับจอห์นโยเห็นเปโดมาเตโอโคซิช
The referee has indicated there will be a minimum
แล้วฟาน วาดแข็งแกร่งจริงๆครับด้านขวา
2 minutes of added time.
คูตินโญ่ครับพาบอลขึ้นมาครับบอลของบาเยิร์นมิวนิกเทียโก โคเมน ย้อนกลับไปที่โคเมนโดนเซซ่าแซะโอ้โหแล้ว ครึ่ง แรกของการต่อเวลาพิเศษครับหมดไปแล้วนะครับ เกปาก็ดูสีหน้าของเขา ไม่อยากจะโดนจุดโทษหรือเปล่าครับ เอาละครับเป็นช่วง กดดันของทั้งสองทีมแล้วนะครับ ต่อเวลาพิเศษ ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ วิลเลียนออกส่งคาลัมฮัสซันโนดอยลงมาเลยนะครับเชลซี เชียโก เดวิสพาบอลเข้ากลางมา เห็นคิมิดโอ้โหแล้วไปเล่นอย่างนั้นนะครับเปโด เอาละครับเชมี่โอ้แล้วเชลซีสวน จังหวะนี้จ่ายออกไป แทมมี่จ่ายแรงครับกองเต้วิ่งตามไปไม่ทันนะ เดวิส
Here is Thiago.
บอลของบาเยิร์นมิวนิคครับ เทียโก้ แล้วปล่อยข้ามมาครับมูลเลอร์
Müller.
เชลซีก็
And it's Müller finding forward gears.
pressing จนบาเยิร์นมิวนิกไม่ได้ขึ้นไปใน
After that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
ไม่ได้ เข้ากรอบเขตโทษเลยนะครับ แล้วโบเต็ง
Here is Joshua Kimmich.
ชิมิช เทียโก้ออกมาที่ <laughs> แล้วมูลเลอร์ไม่ทันนะจ่าย
Across the touchline, so a throw in here.
แรงไว้ครับออกข้างไว้นะ เหลือทุ่มเชลซีครับ อันโตนิโอลูดิเกอร์
Rudiger has it.
มาที่มาร์โกอลอนโซ
Marcos Alonso.
เปโดชิงไปให้ที่โควาซิส
Pedro.
ตอนโย
Jorginho.
แทมมี่โควาซิสเอาละครับโควาซิสพาบอลโดนโบเต็งบังไว้มิดเลยครับ มูลเลอร์พาบอลมาได้แล้วจังหวะนี้
Period of extra time.
มูลเลอร์ล็อกกลับโอ้โหแล้วมาคอลอนโซลื่นไปเลยครับจังหวะนี้
This looks promising.
บอลอยู่ที่ปาวัชคูตินโญ่
Coutinho.
พาบอลเข้ากรอบเขตโทษไม่ได้ครับมาคอลอนโซกลับมาเคลียร์ไว้ได้ครับ โอ้แล้วสวนมาจังหวะนี้มีแทมมี่ข้างหน้าครับโอ้โหแล้ว โอ้โหบอลยังได้อยู่ครับเป็นของเชลซีครับ แม่แทมมี่เกือบจะเก็บ บอลไม่ได้นะ
The fourth official has indicated
เอาแล้วครับ เปิดบอลมาจังหวะ
there will be a minimum of 2 minutes
นี้คารามาซาโนโรย
added time.
ลองยิง บอลมันติดข้างหน้าของ น่าเสียดายครับ ดูครับมาได้จังหวะนี้แล้วยิงติดเซฟของนอยเออร์นะครับ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับ แต่ลูกเตะมุมนะครับทดเวลาก็เหลืออีกครึ่งวินาทีจะหมดเวลาแข่งขันแล้วครับ ไปดูอยู่ที่ลูกตั้งเตะครับ เปิดเข้ามาจังหวะนี้คือจูว่าเอาละครับคารามาซาโนโดยเก็บบอลไปที่เปโด จูมาเปโดมองมาที่ อัสซันโอโดยจังหวะนี้โอ้โหบอลมัน ติดบล็อกครับแล้วก็ เคลียร์ออกไปแล้วไม่น่าจะมีอะไร แล้วนะครับทดเวลาเกินไป3 นาที แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยนะครับ ซึ่งต่อเวลาพิเศษก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ก็ เป็นความกดดันของผู้รักษาประตูและนักเตะเองแล้วนะครับใครที่ ต้องดูครับว่า ทางด้านของทั้งผู้จัดการทีมทั้งสองฝั่งจะส่งใครมายิงจุดโทษนะครับ ไปดูไฮไลท์ของเกมนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับทางด้านของกาซูนิครับโหม่งมาชนคานนะครับ
Position, technique's pretty good, but he just hits the woodwork.
เกปาก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับ เป็นการยิงจุดโทษของทั้งสองทีมแล้วนะ ครับ
And now it is all about the penalty shootout.
จอร์จิ นโญ่ครับดวลกับ นอยเออร์จอร์จินโญ่วิ่งมายิงเรียบร้อย ครับ
Goalkeeper beaten from the spot. Bread and butter, Derek, bread and butter.
จอร์จินโญ่ ขึ้นนำมาแล้วครับเชลซี
Mental preparation is such a big...
อาราบายิงโอ้ โหตรงกลาง
And just like that, he's come up with the save. Well, you have to have strong hands.
เท มมี่ก็ ไม่เข้าเหมือน
And he's denied them from the spot.
กันครับ
Oh, it's lovely goalkeeping, really is.
เชียโก้วิ่งไม่ เข้าครับเชียโก้
Well, he couldn't quite hit the desired target. Well, he's hit the beans on. And he's beaten the keeper.
เรียบร้อยครับ
No doubt.
เซซ่าอาซิบลิเว ต้า
Head down. Lovely strike.
ฟิลิเป้คูตินโญ่
Can he get the better of the keeper?
ไม่เข้าครับโอ้โหแล้ว
He's gambled on direction and won.
กดดันเลยครับ มาริโอ นอยเออร์ครับ
Well, he's got his angles right there. Just look at that for goalkeeping.
เปโดโรดริเกซยิงลูกนี้จะเป็นการยิงประตูชัยชนะได้นะครับ โอ้โหเป
A moment he dearly wishes he could have back.
โด
Well, I thought it was in and he did too, but no.
ว่า เป็นไรกันนะครับวันนี้ นักเตะ ทั้งสองฝั่ง
It won't be lost on him what's at stake here.
อาจจะลากันก็ เป็นได้นะ
He knows he's got to score.
โคเมนครับ โคเมนวิ่งมา แปรเรียบร้อยเลยครับ
In it goes. Well, that's why players practice penalties in training. It comes down to this, a goal, and they win the game.
เอาละครับ คอลอนโซยิง เข้า ชนะครับ ถ้ายิงไม่เข้าโยนความกดดันให้กับเกปาเลยนะ อรอนโซเรียบร้อยครับ
And the penalty to win it. Well, he looked cool, he looked calm, he was in the zone, superb composure, well played indeed.
เชลซี เอาชนะ บาเยิร์นมิวนิกจากการยิงจุดโทษครับ 3-1 อันนี้หน่อยก็เซฟไว้เยอะเหมือนกันนะ หน่อยได้แต่มองครับ ผม
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ